ชิงช้าสวรรค์วันนี้ช่วงประถมคอนเทสต์พบกับ
สาวน้อยบ้านนาสฟ้าบ้านทุ่งสาวน้อยบ้านนาสฟ้าบ้านทุ่ง
มีความพยายามดีและมีอนาคตแน่นอน
นี่แหละบ้านนาไม่มีประปาน้ำกลั่น
พี่ฝนชื่นชมแล้วก็พี่ฝนชอบมากค่ะ
แสงสีเหมือนเมืองบางกอก
และในช่วงชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์เป็นการพบกันระหว่างโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมจังหวัดเพชรบูรณ์
เสียงนี้
หาที่ติไม่ได้จริงๆสุดยอดครับ
พบกับโรงเรียนแม่วงพิทยาคมจังหวัดนครสวรรค์
วันนี้ถือว่าโชว์โดนใจครูเทียมทุบอยู่กลางหัวใจคอยดูโชคดีครับ
โรงเรียนที่2ที่ผ่านเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายฤดูฝนปีที่8ได้แก่
ชิงช้าสวรรค์มาแล้วจ้ากับช่วงแรกชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของการแข่งขันประถมคอนเทสต์ปีที่2เทอม4กติกาการแข่งขันชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ทั้งหมด 12 โรงเรียนเราจะทำการแข่งขันเพื่อค้นหาเพียง 2 โรงเรียนที่ทำคะแนนสูงสุดโดยในแต่ละสัปดาห์โรงเรียนใดที่ทำคะแนนได้สูงที่สุด 2 อันดับแรกก็จะได้ขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับ 1 และ 2 ตามลำดับหากโรงเรียนใดสามารถทำคะแนนได้มากกว่าก็จะได้ขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ว่าที่แชมป์เบียดโรงเรียนที่นั่งอยู่ตกรอบไปซึ่งโรงเรียนที่ต้องตกรอบกลับบ้านไปก่อนจะได้รับทุนการศึกษาโรงเรียนละ 10,000 บาทเมื่อการแข่งขันครบทั้ง 12 โรงเรียนโรงเรียนใดที่ยังสามารถรักษาตำแหน่งบนบัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับ 1 และอันดับ 2 ไว้ได้ก็จะมีสิทธิ์เข้าไปแข่งขันกันในรอบชิงแชมป์ประจำเทอมซึ่งแชมป์ประจำเทอมจะได้รับถ้วยรางวัลชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์จากทางรายการโดยเพลงที่ใช้ในการประกวดเป็นเพลงที่ทางรายการกำหนดให้และในเทอมนี้อยู่ในรูปแบบโจทย์เพลงไอดินกลิ่นทุ่งซึ่งเป็นบทเพลงที่จะพูดถึงวิถีชีวิตในท้องไร่ท้องนาและผู้ที่ให้เกียรติมามอบรางวัลให้แก่แชมป์ประจำเทอมนี้ได้แก่อาจารย์เจนภพจบกระบวนวันนักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์เพลงลูกทุ่งชื่อดังปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถาบันวิชาไทยพร้อมทุนการศึกษา 50,000 บาท ส่วนรองแชมป์ประจำเทอมจะได้รับทุนการศึกษา 20,000 บาท และโรงเรียนใดสามารถฝ่าฟันจนได้เป็นสุดยอดแชมป์เยาวชนชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์จะได้รับทุนการศึกษา 100,000 บาท และรองสุดยอดแชมป์จะได้รับทุนการศึกษา 30,000 บาท
ส่วนพิเศษอีกนะคะสำหรับโรงเรียนที่เป็นแชมป์แล้วก็รองแชมป์ประถมคอนเทสต์ค่ะจะได้รับทุนการศึกษาจากคุณตันภาสกรนาทีนะคะเพิ่มอีก1เท่าโดยโรงเรียนที่ชนะนะคะจะได้รับเพิ่ม 50,000 บาทเป็น 100,000 บาทรองแชมป์นะคะจะได้รับเพิ่ม 20,000 บาทเป็น 40,000 บาท
โอ้โหขอบคุณอิชิตัน
ก็ต้องขอขอบคุณคุณตันมากๆนะครับ และจากการแข่งขันที่ผ่านมาทั้ง 5 โรงเรียนตอนนี้เรามาทวนคะแนนบนบัลลังก์กันสักนิดครับโดยบนบัลลังก์อันดับที่ 1 ได้แก่โรงเรียนวัดป่าไผ่จังหวัดสระบุรีกับคะแนนที่ทำไว้ 9.10 คะแนน และที่ตามอยู่ในอันดับที่ 2 โรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กับคะแนนที่ทำไว้ได้ 8.80 คะแนนครับ และตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียนที่ 6 กับโรงเรียนเทศบาลเมืองท่าข้ามครับ
ถ้าพร้อมแล้วค่ะไปพบกับโรงเรียนเทศบาลเมืองท่าข้ามจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับบทเพลงนี่แหละบ้านนาค่ะ
เธอแต่งตัวสวยจัง
ก็เราทำงานบางกอกมานี่เธอจะไปทำงานบางกอกกับเราหรือเปล่า
อ๋อไม่หรอกจ้ะฉันเป็นห่วงพ่อแม่น่ะไม่มีใครทำไร่ทำนาพ่อแม่ฉันเลยจ้า
แน่ใจเหรอแต่ถ้าเธอไปทำงานบางกอกกับพวกเรานะเธอจะได้เงินมากเลยนะ
แน่ใจสิชีวิตชาวนาชีวิตชาวบ้านทุ่งบรรยากาศร่มรื่นอันแสนสบายฉันคงไปไม่ได้หรอกจ้ะเพราะนี่แหละบ้านนาของเรา
จ้าฉันไปก่อนนะ
โชคดีนะจ๊ะ
จ้า
นี่แหละบ้านนาไม่มีประปาน้ำกลั่น ไม่มีสวรรค์ แสงสีเหมือนเมืองบางกอกมีแต่แสงไฟ ล่อใต้สุไม้ กระบอก ผู้จากลับกลอกไม่เป็นก็เช่นกัน นี่แหละบ้านนามุงด้วยหญ้าคา ฟ้าไม้ไผ่ ลมพัดปลิวไหว ได้ยินเสียงไก่ขัน โอ้บ้านนานั้นมีน้ำใจให้กัน ขุดอิ่มแบ่งปัน ช่วยกันให้รอดตาย บ้านนา มีแต่ป่าแต่เขา เงียบเหงา วังเวงหัวใจ ไม่มีลีลาศแสงสี วิไล ไม่มีแสงไฟ เต้นไป เต้นมา นี่แหละบ้านนาไม่มีมารยากลับกลอก เป็นเพียงบ้านนอกซื่อๆกันตามประสา ไม่หนาวไม่ร้อนถึงจะนอนปลายนา เอ็งเอ็งค่าค่า นี่แหละภาษา บ้านนาของเรา
สวัสดีค่ะ
มา เอาวางไว้ก่อน แนะนำตัวเองเป็นภาษาใต้ชื่ออะไร
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุพนีแซนมี อายุ 12 ปี กำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ อยู่โรงเรียนเทศบาลเมืองท่าข้ามค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเชอรี่ค่ะ
โอ้
อ๋อน้องเชอรี่นี่เคยมาแล้วนี่
เคยมาค่ะ
ครั้งที่แล้วกับครั้งนี้ไหนตื่นเต้นกว่ากัน
ครั้งที่แล้วค่ะ
ค่ะ
ครั้งที่แล้วเนี่ยหนุ่ยมาหนุ่ยได้คะแนนเท่าไหร่
9.28 ค่ะ
วันนี้มา
โอ้วันนี้อยากได้เท่าไหร่อ่ะ
ตั้งใจมาได้เท่าไหร่คะ
แล้วแต่กรรมการแล้วกันค่ะ
นี่
นี่
เดี๋ยวนะ
แต่ถ้าใจหนุ่ยหนุ่ยจะได้เท่าไหร่นี่
10 เต็มเลยค่ะ
พี่ฝนค่ะวันนี้น้องทำเป็นไงบ้างคะ
คำแรกเลย นี่แหละบ้านนาเนี่ยหนูแบบทำให้พี่ฝนขนลุกเลยนะคะ เสียงที่แบบพุ่งออกมาเลย เป็นอะไรที่มีเสน่ห์มาก เพราะฉะนั้น ตรงนี้ที่ทำได้เนี่ยได้คะแนนไปเยอะเลย เพราะว่ามันทำยาก แล้วก็มีอีกแค่บางคำเท่านั้นเองนะคะที่ยังปิดคำได้ไม่ตรงกับพยัญชนะนะคะ อย่างเช่น เสียงไก่ขัน ก็ไปลงเหมือนเป็นมอม้า ไก่ขัน แล้วปิดปาก ต้องเป็นไก่ขัน ก็คือนอนหนูแม่กลสะกดนะคะ น้องเชอรี่วันนี้ทำได้น่าประทับใจมากๆ พี่ฝนชื่นชม แล้วก็พี่ฝนชอบมากค่ะ
ครับ
ครับ
ในเรื่องของโชว์ค่ะครูเบิร์ตค่ะ
เรื่องของโชว์นะครับดีแล้วที่น้องเชอรี่ไม่ไปกรุงเทพเพราะถ้าไปกรุงเทพเนี่ยน่าจะรองพื้นออกมาเป็นแบบนี้ <laughs> นะครับไปกรุงเทพแล้วไปใช้รองพื้นเนี่ยเลยออกมากระดำกระด่างเลยนะครับคือผิวเขาสวยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเด็กในทีมเราลักษณะผิวหน้าดีผิวพรรณดีอย่างนี้แล้วเนี่ยไม่ต้องรองพื้นคราวนี้ก็มาในเรื่องของเทคนิคทักษะนะครับ มีทักษะดีนะครับมือไม้การใช้การจัดระเบียบมือค่อนข้างดีนะครับแต่ทักษะดีแต่ว่าท่าเต้นแบ่งออกเป็นชุดๆไปหน่อยเป็นช่วงๆเหมือนเอามาต่อกันนะสรุปก็คือเหมือนขาดการเชื่อมโยงท่าเท่านั้นเองโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือเต้นกลมกล่อมกลมกลืนมีเอกลักษณ์แล้วก็สวยประทับใจดีมากเลยครับ
คุณผู้ชมครับเราต้องการแค่2โรงเรียนเท่านั้นนะครับที่จะไปชิงแชมป์ประจำเทอมกันเรามาฟังคะแนนกันเลยนะครับ โรงเรียนเทศบาลเมืองท่าข้ามจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทำคะแนนไปได้9.0 ครับ บัลลังก์ที่1ยังคงอยู่บัลลังก์ที่1เหมือนเดิมเปลี่ยนแปลงคือบัลลังก์ที่2ครับคุณส้มไปคุยกันหลานๆหน่อย
หนูก็ขอขอบคุณครูเบิร์ตครูฝนแล้วก็คุณครูทุกท่านแล้วก็คุณแม่ค่ะ ที่ทำให้หนูได้มายืนอยู่ตรงนี้หนูขอขอบคุณค่ะ
นั่งมาถึง2 สัปดาห์นะคะและโรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะรับทุนการศึกษาจากมาม่าชุดเครื่องนอนโตโต้จักรยาน LA แล้วก็รถยนต์เชฟโรเลต 10,000 บาทค่ะ แล้วกลับมาใหม่นะลูก
ขอบคุณนะคะมากันใหม่นะ
ไม่ต้องเสียใจนะคะถือว่าครูพามาหาประสบการณ์แล้วเทอมหน้า เรามากันใหม่
ยังไงก็ขอให้สู้ๆแล้วกลับมาใหม่นะครับ บัลลังก์ของเรามีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งแล้วครับโดยโรงเรียนเทศบาลเมืองท่าข้ามจังหวัดสุราษฎร์ธานีสามารถขึ้นไปอยู่บนบัลลังก์อันดับที่2ได้ด้วยคะแนน 9.0 คะแนน ช่วงหน้ายังเหลืออีกหนึ่งโรงเรียนที่จะเข้ามาชิงบัลลังก์กันพลาดไม่ได้นะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า ชุดเครื่องนอนโตโต้ ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง อิชิตันกรีนที